ประกวดคลิปสั้นแนะนำเรื่องสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่สี่สิบห้า
มีหัวข้ออะไรมั่งอะ
ก็มีตั้งแปดหัวข้อนะแต่ผ้าซิ่นตีนจกก็ดูน่าสนใจดีเหมือนกัน
ผ้าซิ่นก็คือผ้านุ่ง แล้วตีนจกคืออะไรอะ
เออ
ทำไมถึงเรียกจก เพราะว่าเราจะใช้เส้นฝ้ายที่เป็นลวดลายเนี่ย จกเป็นลวดเป็นลาย จกมันขึ้นมาเป็นภาษาคำเมืองนะจกเนาะ จกหรืองัดขึ้นมาให้มันเป็นลวดลาย ส่วนประกอบของซิ่นเนี่ย มันจะมีส่วนหัว จะคือแบ่งเป็นช่วง ส่วนหัว ส่วนตัวซิ่น แล้วก็ส่วนตีนซิ่น
ส่วนที่เป็นตีนนี่คือส่วนที่ทอจก
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเขาก็เลยเรียกว่า
ค่ะ
ตีนจกใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่วนตีนซิ่นเนี่ย ถ้าเป็นพื้นดำเนี่ยเขาจะเอาไว้ใส่ใส่ในงานเกษตร ปลูกนา ทำ ทำสวนทำไร่เนี่ย ใส่ ใส่ในงานเกษตร แล้วก็อยู่บ้านธรรมดา แต่ซิ่นตีนจกเนี่ย เขาจะใช้ในงานมงคล คือ งานบวช งานปอย ปอยน้อย ปอยหลวง ปอยข้าวสางเนี่ย แล้วก็งาน งานที่เป็นมงคลทั้งหมด งานแต่ง ก็จะใส่ไปในงานประมาณนี้
ในสารานุกรมมีสอนแกะลายผ้าใน Photoshop ด้วยนะ
เออลองดูไหมที่ตารางใช่ไหมแทนค่าสีหนึ่งแถวในตารางนี่คือหนึ่งแถวบนผ้าเลยนะ
โห ทำแค่นี้ยังยากเลยอ่ะ แล้วเวลาเขาทอกันจริงๆ เขาทำได้ไงอ่ะ โอ้ยคนเมื่อก่อนเขาก็คือดูจากผืนเก่าแล้วก็
ใช่
นั่งจก
สมัยเนี้ยเราสามารถยืมผ้าโบราณของเจ้าของที่มันมีในบ้าน เพราะว่ามันเป็นผ้าที่ทรงคุณค่า แล้วก็ถ้าเรายืมมาแล้วของเปิ้นฉีกขาดหรือว่าหายไปเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่เราต้องรับผิดชอบสูง พี่ออยก็ถ่ายรูปมาแล้วก็มาแกะลงกราฟ แต่มันจะมันจะเป๊ะกว่าจากการที่เราดูจากข้างหลัง
อ่า แล้วพี่ออยลองอธิบายพวกอุปกรณ์ที่ใช้ไหมคะอย่าง
ค่ะ
อย่างกี่นี้หรือว่าแบบพวกนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง
กี่ทอผ้า อันนี้เขาเรียกกี่ขนาดกลางเนาะ มันจะมีกี่ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ของแม่แจ่มจะเล็กกว่านี้อีก อันนี้คือตังไดเตาฮ้องหอกฟืม แต่ที่อื่นอาจจะเรียกกรอบฟืม ฟืมก็คือฟันหวี สมัยก่อนเป็นไม้เนาะ เดี๋ยวมันใช้เหล็กแล้วมันทนกว่า แล้วมันต่อผ้าได้แน่นกว่า อันนี้คือกระสวย กระสวยนี่คือเอาไว้ใส่เส้นพุ่ง อันนี้คือเส้นยืนเขาเรียกว่า
อันนี้คือเส้นยืนใช่ไหม
อ่า อันนี้เขาเรียกเส้นยืน อันนี้ตะกอเนาะ ตะกอหรือว่าเขา เขาสำหรับขึ้นลง อันนี้คือไม้ย่ำ ไม้ย่ำหรือไม้เหยียบ เวลาเราเหยียบให้มันแอ้เพื่อที่จะสอดกระสวยเข้าไปปิด ปิดตัว ตัวจก
แล้วหนูอ่านมาคือเขาจะใช้อีที่โจกอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเรียกว่าขนเม่นแล้วตอนแรกหนูก็สงสัยมากว่าขนเม่นมันคือมันมาจากมันมาจากตัวเม่นจริงๆเลยหรือเปล่า
ใช่ จริงๆ มันเป็น มันเป็นไอ้ขนโปรตีน เป็นขนสัตว์นะเนาะ เออ มันค่อนข้างที่จะแตกและเสียหายง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันหายาก มันมาเหมือนสมัยก่อนละ สมัยก่อนเนี่ยมันใช้ขนเม่นจริง แต่มันปัจจุบันพี่ พี่ออยใช้เหล็กแหลมเนี่ยง่ายดี มันก็เลยราบพี่โอนจับ ติดแต่ละที่มาเป็นผืนผ้าผืนหนึ่ง ค่ะแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม อย่างที่เอาพวกแมงมุมมาใส่ อีเนียสนไซมาใส่คมเป็ดเนี่ยคมเป็ดก็มีนะนกน้อยบินซอนเนี่ย ซึ่งมันเป็นอิทธิพลที่อยู่ใน วิถีชีวิตรอบข้าง ตอนนั้นฉันอยู่ข้างน้ำปิงว่าฉันเห็น ลูกแมงปอหรือเนี่ยเล่นเล่นทรายอยู่นะเอาลองโอ้โหงามดีลองมาทอผ้าอย่างป่าตือป่าตือคือฤดูปลาวางไข่ เขาเรียกว่าป่าตือก็มาทำเป็นลายผ้า อันเนี้ยแต่อันนี้ไม่มีนี้นะแต่ว่าแต่ลายโบราณมันมีจริงๆ เรื่องราวของสิ้นน้ำท่วมเนี่ยเพราะว่ามีการหนีน้ำท่วมเนาะยุคนั้น ก็คือพอสร้างเขื่อนภูมิพลปุ๊บทะเลสาบดอยเต่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นหมู่บ้านไงใหญ่ๆเพราะว่าหนีน้ำกันเนี่ยมันไม่ได้ทอกันละเพราะว่า มันไม่มีการสืบสานแต่มียังมียังมีผ้าเก่าที่ติดตัวมาอยู่ของแม่อุ้ยแม่หม่อน ก็เลยเรียกสิ้นตรงนี้ว่าสิ้นน้ำท่วม
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคนยังทอผ้าซิ่นกันเยอะอยู่ไหมคะ
ทอเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าจะเป็นรุ่นกลางอย่างพี่ออยละ
อ่า
รุ่นรุ่นรุ่นเด็กนี่จะน้อยลงพอโตขึ้นก็ต้องไปทำงานในเชียงใหม่
เริ่มเด็ก
เด็กก็ลืมไปเหมือนพี่ออยช่วงหนึ่ง
อืมอ๋อ
อันนี้คือความน่าเป็นห่วงใน
อ่า
ในงานหัตถกรรมของดอยเต่า
เออหัวข้อนี้ก็น่าทำนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจด้วย
นั่นดิ งั้นเราทำงานนี้กันดีกว่าไหม
คือมองตรงว่าที่ที่ทำทุกวันนี่คือหนึ่งเงินนั่นแหละสองสองใจรักแต่ถ้าว่ารวยจริงๆจะไม่ขายบอกจริงๆถ้าถูกหวยมาบ้มรางวัลที่หนึ่งฉันไม่ขายสักผืน จะปิดร้านพิพิธภัณฑ์เลย